อัคคีภัยหรือภัยที่เกิดจากเพลิงไหม้ สาธารณภัยประเภทหนึ่ง หากปล่อยลุกลามรุนแรงจะเผาผลาญบ้านเรือน อาณาบริเวณ สูญเสียชีวิตผู้คนและทรัพย์สิน หากมีคนกลุ่มหนึ่งทำอาชีพเสี่ยงอันตราย ระวังเหตุร้ายและควบคุมเพลิงไหม้ไว้ได้ สมัยโรมันมีหน่วยงานรับผิดชอบการดับเพลิงหน่วยแรกของโลก ผู้จัดตั้งคือมาคัส ลิซิเนียส ครัสซัส ใช้ชายหนุ่มแข็งแรงประมาณ 500 คน ลำเลียงน้ำใส่ถังดับไฟ ต่อมาคริสต์ศักราชที่ 6 จักรพรรดิออกุสตัส จัดตั้งหน่วยดับเพลิงสืบทอดเจตนารมณ์ของครัสซัส สำหรับประเทศไทยพุทธศักราช 2057 ถึง 2071 สมัยกรุงศรีอยุธยา จัดตั้งหมู่เวรยามรักษาการระวังภัย สอดส่องป้องกันผู้บุกรุกไม่ให้ก่อวินาศกรรม รวมทั้งตีกลองแจ้งเหตุไฟไหม้
บทบาทและหน้าที่ของนักดับเพลิงเนี่ยภารกิจหลักก็คือ ลดความสูญเสียนะครับสร้างความปลอดภัยเกี่ยวกับภัยสาธารณะทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัยภัยที่เกิดจากสัตว์มีพิษ ในการปฏิบัติเนี่ยเราก็จะมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุ นักดับเพลิงเนี่ยมีความสำคัญมาก
ชุดดับเพลิงประกอบด้วย เสื้อ3ชั้น ชั้นนอกผ้าทนความร้อน ปกตั้งปิดรอบลำคอมีสายดึงรั้งช่วยเหลือซ่อนไว้ภายใน สาบ2ชั้น มีกระเป๋าใส่วิทยุสื่อสารและอุปกรณ์พร้อมฝาปิด ชายแขนเสื้อหุ้มหนัง ปลายแขนผ้ายืดรัดข้อมือ กลางลำตัว ชายเสื้อและปลายแขนติดแถบสะท้อนแสง ชั้นกลางผ้าทนความร้อนเคลือบสารกันซึม ชั้นในผ้าทนความร้อน บุผ้านวมกันความร้อนเย็บติดกับชั้นกลาง กางเกง3ชั้นผ้าชนิดเดียวกันกับเสื้อ มีกระเป๋าใส่อุปกรณ์ บริเวณเข่าเสริมแผ่นหนัง ชายกางเกงหุ้มหนัง ปลายขาติดแถบสะท้อนแสง ชั้นกลางและชั้นในเย็บติดกัน ไหล่มีสายปรับขนาดเอว หมวกป้องกันเต็มศีรษะ รองในและสายรัดคางปรับขนาด ผ้าคลุมต้นคอและหู มีหน้ากากยกเปิดได้ ติดแถบสะท้อนแสง รองเท้า ยางทนความร้อนและน้ำมัน บุฉนวนพื้นและหัวเสริมเหล็กสูง 15 นิ้ว มีหูดึงสวมคู่ ถุงมือ วัสดุทนความร้อน ฝ่ามือหนังผ้ายืดรัดข้อมือ และผ้ายืดชุดคลุมศีรษะ เครื่องช่วยหายใจประกอบด้วย หน้ากาก ชุดสะพายหลัง ถังอัดอากาศปรับความดัน สัญญาณเตือน และมาตรวัดปริมาณอากาศ และที่ขาดเสียไม่ได้ รถดับเพลิงขนาดเล็ก รถนำขบวนประกอบด้วยปั๊มหัวฉีด 1,500 ลิตร สายส่งน้ำ สายดูดน้ำ บันไดกู้ภัย ถังดับเพลิงบรรจุก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เครื่องตัดถ่าง เครื่องช่วยหายใจ หัวฉีด มอนิเตอร์ หัวฉีดโฟม รถกู้ภัยขนาดกลางประกอบด้วย ชุดดับเพลิง ชุดป้องกันสารเคมี เครื่องตัดถ่าง เครื่องช่วยหายใจ เครื่องสูบน้ำ เครื่องตัดเหล็ก แสงสว่าง ท่อดูดน้ำ และสลิง รถบรรทุกน้ำดับเพลิงขนาด 10,000 ลิตรประกอบด้วย ปั๊มน้ำและสายดูดน้ำ รถดับเพลิงพร้อมบันไดสูง สูงสุดที่ 90 เมตร หรือประมาณตึก 3 ชั้นประกอบด้วย ชุดกระเช้าพร้อมบันได ปั๊มน้ำขนาด 1,500 ลิตร ก่อนจะมาเป็นนักดับเพลิงต้องผ่านการเรียนรู้ ทฤษฎีและปฏิบัติ ด้านการป้องกันและระงับอัคคีภัย การผจญเพลิงในและนอกอาคาร การช่วยเหลือและค้นหาผู้ประสบภัย และการทำงานเป็นทีม
ที่ได้แน่นอนก็คือทักษะกระบวนการแล้วก็รวมทั้งการคิดวิเคราะห์ แล้วก็แยกแยะรวมถึงประเมิน แล้วก็การใช้กลยุทธ์อะค่ะในการที่จะเข้าไปตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉิน แล้วก็วิธีการใช้อุปกรณ์นะคะที่ถูกต้องเพื่อนำไปสู่วิธีการที่ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยอะค่ะ
การเกิดไฟไหม้มีองค์ประกอบ 3 อย่าง เชื้อเพลิง ออกซิเจนความเข้มข้น และความร้อน ระดับของเพลิงไหม้มี 4 ช่วง ลุกไหม้ ขยายตัว ลุกไหม้เต็มที่ ช่วงมอดไหม้ สาเหตุอัคคีภัยมีสองกรณี ธรรมชาติ อย่างฟ้าผ่า กิ่งไม้เสียดสีกันหรือการทับถมกันของใบไม้ ความประมาทของมนุษย์ ตั้งแต่เรื่องไฟฟ้าลัดวงจร อุปกรณ์และสายไฟฟ้าชำรุด รวมทั้งเสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้ น้ำมัน ก๊าซ และสารไวไฟ อาทิสเปรย์ฉีดผม ทินเนอร์ น้ำมัน สูบบุหรี่โดยใช้ไม้ขีดไฟ เชื่อมโลหะ และก่อไฟไม่ระมัดระวัง การดับเพลิงใช้สารเคมีแต่ละประเภท ประเภท A เชื้อเพลิงทั่วไป B เกิดจากของเหลวไวไฟ ของเหลวติดไฟ และก๊าซไวไฟ C เกิดจากอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้กระแสไฟฟ้าอยู่ D เกิดจากโลหะติดไฟ K เกิดจากเครื่องครัวใช้น้ำมันพืชหรือไขมันสัตว์ สารเคมีที่ใช้ดับเพลิงมีสองแบบ บรรจุในถังสีแดง ได้แก่ผงเคมีแห้ง เป็นฝุ่นละอองคล้ายแป้ง ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นน้ำแข็งแห้ง ที่บรรจุไว้ในถังทนแรงดันสูงปลายสายฉีดเป็นกระบอกหรือกรวย บรรจุถังสีเขียว สารเหลวระเหยชนิดได้รับการยอมรับว่าไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ถังดับเพลิงต้องตรวจความดันที่มาตรวัดและสภาพอุปกรณ์ยึด สลักดึง ต้องอยู่ในสภาพปกติหรืออย่างน้อยทุกๆ 6 เดือน อัคคีภัยยากที่จะควบคุมและป้องกันไม่ให้เกิด แต่ศัตรูผู้ไม่รู้จักหลับไม่อาจกล้ำกราย หากดำรงตนดังปัจฉิมโอวาทของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงมีว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด